สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะพามาดู อัตราการไข่ของกุ้งก้ามแดงนะครับ ว่ากุ้งก้ามแดงหนึ่งแม่ที่ไข่ออกมาแล้ว จะได้ประมาณกี่ตัวนะครับผม ลูกขนาดลงเดินเขานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นบ่อที่ เราเอาไว้แม่พันธุ์ไข่นะครับผม ก็แล้วแต่ขนาดตัวเขานะครับ ในการ ที่จะวางไข่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แม่ไข่ตัวนี้ก็จะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับผม สังเกตดูไข่เขาก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้ประมาณสี่นิ้ว ถึงสี่นิ้วครึ่งนะครับผม แม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่ก็จะประมาณสองร้อยตัวขึ้นได้นะครับ อาจจะถึงสามร้อยตัวนะครับผม นี่นะครับ แม่พันธุ์นะครับผม แม่ไข่นะครับ ของกุ้งก้ามแดง เรามาดูตัวต่อไปกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวแล้วนะครับ เริ่ม ออกมาเป็นตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณสองร้อยถึงสามร้อยเหมือนกันนะครับผม ก็เฉลี่ยก็ประมาณสองร้อยตัวนะครับ ต่อแม่นะครับผม แม่พันธุ์ที่เรามีนะครับ ขนาดห้านิ้วนะครับผมสำหรับกุ้งไข่ก็จะได้ประมาณสามร้อยตัวได้นะครับผม ตัวลงเดินนะครับ แต่อัตราการที่เราจะเลี้ยงรอดไม่รอดก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผม นี่ก็จะเป็นกุ้งแม่พันธุ์ไข่นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สอบถามได้นะครับผม ชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับ สวัสดีครับ